อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ ก็วันนี้นะคะเวจะมาสาธิตการพันผมนะคะ แบบผ้าไหมซาตินอิตาลีนะคะ นี่เป็นสีมาใหม่นะคะ เป็นสีพีชนะคะ สีแบบส้มอ่อนๆ ออกนูดๆ สีสวยมากนะคะ ลายก็จะมีสองลายนะคะ เป็นลายกลมนะคะ กับลายใบไม้ แบบนี้นะคะ ผิวๆ เราจะเริ่มจากลายใบไม้นะคะ ก็ วันนั้นมีหลายคน inbox มาถามวันที่ไปงานแฟชั่นโชว์ที่มาเลนะคะ ว่าพี่เวียคลุมผ้ายังไงนะคะ ก็จะสาธิตให้ดูนะคะ ขั้นแรกคือข้างหนึ่งสั้น ข้างหนึ่งยาวกว่านะคะ แล้วก็เหมือนเราใส่ผ้าคลุม inner ใส่ inner ไว้ข้างในปกติเลย จากนั้นนะคะ ก็คือติดเข็มกลัดไว้ใต้นี้นะคะ เข็มกลัดไว้ให้ผ้ามันอยู่ตัวอยู่ทรงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาผ้าด้านนี้ค่ะ ยกขึ้นมานะคะ ไว้ข้างบน แล้วก็เอาอันเนี้ยที่เป็นใบไม้อะค่ะ ตวัดทับไปอีกทีหนึ่งนะคะ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะ คือใบไม้ทั้งหมดเนี่ยจะมาอยู่ฝั่งเดียวกัน แล้วเราก็ติดเข็มหมุดปึ๊บ แล้วก็จัดให้มันเป็นทรงนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ มันก็จะมีความพลิ้วของใบไม้นะคะ ทั้งสองข้างมันอยู่ฝั่งนี้หมดเลย คือสวยมาก เนี่ยค่ะ ผ้ามันก็ผืนใหญ่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ผ้าไหมอันนี้ไม่ลื่น สีออกมาสวยมาก เห็นไหมคะ เป็นสีนูดๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจเหมือนว่าอยากจะมี accessory ที่เป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็นเข็มกลัดหรือที่มันแบบห้อยๆ ตุ้งติ้งนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบดอกไม้อันนี้ก็ได้นะคะ คือเอามาติดนะคะ หรือเป็นเข็มกลัดสวยๆที่เป็นเพชรอะไรเงี้ยนะคะ ก็แล้วแต่โอกาสของ เอ่อ แต่ละงานที่เราจะไปนะคะ ก็เท่านี้เองเนาะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เก๋ไก๋ เท่านี้ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถซื้อได้ใน Facebook นะคะ ไปแล้วค่ะ สลามอะลัยกุมค่ะ